งขารความปรุงความแต่งสังขารนั้นมาจากไหนเล่า มาจากอวิชชา นี่ท่านพ้นมาจบตรงนี้ จึงเรียกอวิชชาปัจจยาสังขารสังขารปัจจยา นี่มาจากอวิชชา นี่เราต้อง เรียนไปถึงแต่อวิชชา ใครก็ไปหลงแต่อวิชชา เราไม่ได้โอปนายโก ใครเป็นผู้รู้ว่าอวิชชา และไม่ได้ลึกถึง มันมีผู้รู้อยู่จึงเรียกว่าอวิชชา ทำให้มันแจ้งจริง ในตัวของเรานี่ละเป็นข้อปฏิบัติเพราะฉะนั้น ให้พากันในพึงรู้พึงเข้าใจ นี่ อย่าหลง เดี๋ยวนี้เรานั่งอยู่เดี๋ยวนี้เราหลงอะไร นี่เราให้รู้จักพุทธศาสนา ศาสนาจะเจริญขึ้นก็อาศัยเราประพฤติเราปฏิบัติเรากระทำอย่างนี้ มันก็เจริญได้เมื่อเราไม่ประพฤติปฏิบัติศาสนาก็เสื่อม เป็นอย่างนั้นเสื่อมเสีย ไม่ได้เสื่อมไปไหนเสื่อมจากตัวบุคคล คือคนไม่ประพฤติคนไม่กระทำ เดี๋ยวนี้บางคนว่า พระอรหันต์ก็ไม่มี พระโสดาสกิทาคานาคาก็ไม่มี จะมีได้ยังไง ของคนไม่กระทำ ของคนไม่ได้ปฏิบัติ ของคนไม่ได้ขัดได้เกลา และของเราไม่ได้ประพฤติเราไม่ได้ดู เรื่องเป็นอย่างนี้ เมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วโอปนายโกดูที่ เจ้าพระโสดา มันอยู่ที่ไหนเล่า ท่านก็บอกใน ตำราท่านบอกไว้ เจ้าสกายทิวิจิกิสาศิลพัฒน์นะ เท่านี้รู้อันนี้ เมื่อเรารู้อันนี้แล้วคนนั้นนะเขามักในเบื้องต้น จะได้เป็นพระโสดา สักกายที่เดี๋ยวนี้เรามาถือตัวตน เมื่อเราพิจารณาคืออธิบายมาในเบื้องต้นนะ มันไม่เป็นตัวเป็นตนแล้ว มันก็ละทิฏฐิละมานะ อาหังการมามังถือว่าเป็นตัวเป็นตน ไม่ถือ จิตมันก็ละมันก็ว่าง วิจิกิจาสงสัยว่า จะดีอย่างโน้นอย่างนี้เราก็เห็นแล้วขี้มูกน้ำลายของเรา เลือดของเราคืออธิบายมาแล้วหัน นั่นจะสงสัยอะไรอีกเรา มันดีหรือมันชั่วล่ะนะ คืออธิบายมาแล้วหัน ดูที่เพ่งดูที่โลหิตัง แปลน้ำเลือดอ้าวเพ่งดูที่กสิณ แล้วเข้ากสิณ กสิณแปลความเพ่งสีแดง เพ่งดูที่ เลือดอยู่ที่ไหนอ่ะสีแดงนี่คือเลือด นะดูที่เลือดของคน นะของตน และบุคคลอื่นมันเป็นยังไงเพ่งดูที่ มันจะละได้หรือไม่ละได้ เมื่อเห็นมันเป็นเลือดแล้วงั้นแล้วใครจะเอาล่ะ ใครต้องการล่ะ อ้าวดูที่ เลือดเรา เนี่ยแห่งกาสินเด่น เลอสุภะให้เห็นกาสินกาสินแปลความเพ่ง เพ่งนะมันเห็นแล้วจิตของเรามันจะไม่มีความสงสัย มันจะถอนสกายที่ได้ มันจะไม่เป็นศิลพัฒน์ความรูปคำ ว่าศีลสมาธิปัญญา อยู่ที่อื่นที่ไกล ประจำใจของเราอยู่ สุขทุกข์ทั้งหลาย นี่พุทธศาสนา ให้พากันรู้จัก นี่ละเมื่อเราเห็นนี่แล้ว เราก็จิตของเราก็ยังถึงศีลถึงสมาธิ มีปัญญาความรู้รอบ ในกองสังขารทั้งหลาย นั้นปรุงแต่งไม่ได้ ให้เพิ่งรู้เพิ่งเห็นนี่ละศาสนาจะเจริญได้ เดี๋ยวนี้ศาสนาจะเสื่อมคือภิกษุและสามเณรบวชเข้ามาแล้ว ไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติ ศีล ของตนสมาธิของตน ไม่รักษา นะเรื่องเป็นอย่างนี้ นี่ก็เล่าเรียนไปก็เรียนที่เปล่าๆไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติ และไม่ฝึกหัดและไม่มีความสังรวมระวัง ปล่อยไป ประพฤติไปนานาต่างๆเดี๋ยวนี้ เดือนกระบวนก็มีพระเณร ทำไปเหลืองหลาย กินรับ อาหารในวิกาลก็มีจับเงินจับทองก็มีต่อของสื่อขายก็มี พูดเกี่ยวสีกาก็มีเที่ยวเล่นตามถนนหนทางก็มี นี่พวกนี้ที่มาย่ำยีพระศาสนา ทำศาสนาเสื่อมให้มีความสังรวมระวังศีลของตน ไม่ประพฤติปฏิบัติศีลของตน อุบาสกอุบาสิกาก็ไม่มีความครบในทานในศีลในภาวนาของตน ในเทศมันเสื่อม หาภิกษุสามเณรบวชเข้ามาแล้วก็เราเรียนศึกษาสังรวมสิกขาวินัยของตน เรียบร้อย รู้จักแล้ว ศีลของเรา207เนียนกับศีล10ข้องดเว้นนั่น เราสังรวมระวังอยู่นี่ศาสนามันก็เจริญรุ่งเรือง เดี๋ยวนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นเด้ แต่ในศาสนาในเสื่อมเสียคนทั้งหลายดูหมิ่นว่าศาสนาดูถูกศาสนา เพราะเราไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีปัญญามีแต่ศีรษะล้วนกับผ้าเหลือง ว่าเป็นพระ เท่านั้น ขอวัดขอปฏิบัติเป็นยังไง ดูที่ท่านห้ามอะไร เราทั้งหลายแต่ได้บวชแล้ว ได้ศึกษามาแล้ว การท่านพุทธเจ้าสอนไว้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ศีล227ให้งดเว้น ท่านสอนไว้นุ่งห่มท่านก็สอนนั่งนอนท่านก็สอนเดินยืนท่านก็สอน ถ่ายอุจจาระปัสสาวะม้วนเขละท่านก็สอน พระพุทธเจ้าจนทำเข้าท่านก็สอนเอาเข้าปากท่านก็สอน นี่ความละเอียดของท่านต้องการความสวยความงาม ความสังรวมระวัง นี่เป็นอย่างนี้ อันนี้อุบาสกอุบาสิกาก็ดีแล้วก็ สอนให้ถึงพระไตรสรณคม คือเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ที่พึ่งที่ระลึกที่กราบที่ไหว้ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะได้ แต่ว่านัตถิเมสรณังอัญญังที่พึ่งของข้าพเจ้าอื่นไม่มี นอกจากพระพุทธเจ้าแล้ว เหตุนั้นในพึงรู้พึงเข้าใจต่อไปผู้ปฏิบัติศาสนาบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ท่านไว้หามือหาวัน ทำการทำงานต้องหาวัน ไม่ใช่ว่าวันนั้นไม่ดีวันนี้ไม่ดี วันนั้นไม่ได้ทำอะไรแก่คน วันดีทำไมคน จึงตายจึงตายล่ะ วันไม่ดีทำไมคนยังเกิดใน7 วันนี้ทิศจันทร์คารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์7 วันนี้ ทำไมล่ะไม่มีเท่านี้คือการเนี่ยว่าหาวันวันอย่างนี้ สมมติว่าเราจะทำการทำงานขึ้นบ้านใหม่ก็ตาม ให้รู้ไว้ คือวันนั้นมันพร้อมกันแล้วเรียบร้อยแล้ว ทำได้ ขึ้นได้ ถ้ายังไม่พร้อมแล้วมันขัดข้อง เรียกว่าวันไม่ดีปัญหาวันอย่างนี้ดอกให้เข้าใจที่มาย่อยๆฟัง นี่ละให้ลาเว้นเหล่านี้ และดูว่าดวงดี ดวงไม่ดีผูกดวงผูกดาวคนโกหกหลอกลวงกันให้วุ่นวายเดือดร้อน ในพุทธศาสนา เนี่ยดวงดีก็ดูที่ ไม่ใช่มาจากฟ้าอากาศให้ดูดวงดีแล้วเดี๋ยวนี้ดวงดีเป็นไง ดวงดีรวมมาสั้นๆนะคือใจเราดีมีความสุขความสบาย เมื่อใจเราสุขใจเราสบายแล้วทำอะไรมันก็สบาย การงานก็สบาย นะนี่ล่ะ นะประเทศชาติมันก็สบาย นี่แหละดวงดี ดวงไม่ดีคือใจเราไม่ดีใจเราไม่ทุกข์ยากวุ่นวายเดือดร้อน เนี่ยดวงไม่ดีทำอะไรมันก็ไม่ดีหาอะไรก็ไม่ดีเนี่ยเด็กดวงไม่ดีดูตรงนี้จะให้ใครดูให้ ดูที่ทุกคนทั้ง มานั่งอยู่นี่ทั้งพระทั้งเณรทั้ง บาสกบาสิกาทั้งหลายดวงดีดวงนี้ให้พิจารณาตรงนี้อย่าไปพิจารณาเอื่น แล้วอย่าเข้ารีดพวกเดรัจฉีนี่คนนอกศาสนาพวกคริสเตียนคริสตังนั้น ถ้าไปถึงนั้นแล้วขาดจากพุทธศาสนา นี่ล่ะผู้จะปฏิบัติศาสนาต้องถึงเนี่ยแล้วบาสกอุบาสิกา กายลาเว้นให้รักษาศีลห้าอย่าไปฆ่า คอยมัวเมาแต่รับกันน้ำพระ มาศีลรับพระรับน้ำพระญาติโยมว่าศีลอยู่กับพระ พระว่าศีลอยู่กับพระพุทธเจ้า ศาสนาอยู่พระพุทธเจ้าไม่นึกว่าเป็นของของเรา เมื่อเราไม่นึกว่าเป็นของของเราแล้ว เราก็ถอดถอยน้อยพระทัยของเรา ถ้าว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของของเราแล้วเราก็ใจใส่ จะไปรับกับใครแล้วศีลเรา เราเกิดมาศีลห้า นี่อธิบายตัวศีลห้าได้มาพร้อม ตั้งแต่เราเกิดมา ขาทั้งสอง แขนทั้งสองศีรษะอันหนึ่งนี่เป็นห้าอันนี้โตศีลห้า และยาวห้านี่ไปทำโทษห้า โทษห้าคือในปานานั่นก็โทษ อทินนานั่นก็โทษกาเมนั่นก็โทษมุสานั่นก็โทษสุรานั่นก็โทษแน่เป็นโทษทั้งหมด นี่เรายุ่งยากทุกวันนี้ห้าอย่างนี้ กลัวคนมาฆ่ากลัวขโมยกลัวคนพฤติกรรม กลัวคนมุสาส่อโกงหลอกลวงกลัวคนมึนเมา สุราสาโทกัญชายาฟิน นี่เป็นโทษนี่ถ้าเราละเว้นนี่แล้วตั้งแต่สิเลนะสุขติยันติ มีความสุข สิเลนะโภคสัมปทามีโภคสมบัตินี่อะไรพึ่งให้ตากันในพึ่งเข้าใจให้เราเว้นโทษทั้งหลายห้าอย่างนี้ นี่ละเมื่อเรารับหรือไม่รับก็ อยู่ไหนก็เป็นศีลอยู่ในรถก็เป็นศีลอยู่ในป่าในดงในบ้านในเมืองถนนหนทาง ถ้าเราไม่ได้ทำในห้าอย่างนี้แล้วนั่นก็เป็นศีล อันนี้เราว่ากับพระมารับกับพระว่า ไม่ได้รับนำพระหรือว่าเราไม่ได้ศีลอันนี้ใช่ไม่ได้ เราก็รู้แล้ว อย่าว่าเราก็พระกับปานาปาตาเวแล้วมันนี่ยุงมากัดจบปั๊บมันนี่วันในคำก็จะเป็นศีลละแต่ไม่ไปให้รู้จักนี่อทินนาทานาเห็นของเขาก็ขโมยท่าน นั่นก็ว่าวันยังค่ำก็ไม่เป็นศีล เราละเว้นห้าอย่างนี่แหละให้พากันรู้จักนี้อธิบายทั้งนอกทั้งในเอาน้อมเข้าไปเวลานี้สิ่งเหล่านี้มาจากไหน ให้พากันให้รถเว้นให้รู้จัก นี่ตอนนี้ไปพากันเข้า ให้ตั้งคิดดูเพ่งดูเดี๋ยวนี้โทษทั้งหลายอยู่ที่ไหน สุขอยู่ที่ไหนทุกข์อยู่ที่ไหน ให้พากันให้พึ่งรู้พึ่งเข้าใจประเทศของเรามันยุ่งยากบนตรงไหน เหมือนกับเราทำถนนหนทางล่ะมันขัดข้องตรงไหน แล้วก็แก้ไข อันนี้จิตใจของเรามันคล้องตรงไหนมันคาตรงไหนแก้ไขไม่ใช่จะมานั่งรับตาเจ็บบันเอามันเอวเจ็บเปล่าเรามานั่งดูของเรา เวลานี้เราอยู่ในชั้นใดภูมิใดในภพอันใด นี่ให้รู้จักจิตของเราเป็นกุศลหรืออกุศล ให้รู้จักจิตของเราสงบหรือไม่สงบจิตเราดีหรือไม่ดีให้รู้จักนี่แหละกามาวจรังกุศลังจิตตัง ให้รู้จักจิตของเรา อุปนังโหติมันอุบัติจากตอนนี้เอาตอนนี้ไป ทางคนได้ยินได้ฟังโอปนายิโกคือพิจารเทศไปมากวันนี้ต่อไป เอาน้อมเข้ามา ดูนะเนี่ยพิจารณา เพ่งดูหัวใจของเรา เราคล้องอะไรอยู่ จิตของเรามันเป็นยังไง จิตของเรามันดีเป็นยังไง จิตมันดีเป็นอย่างนี้จิตมันสงบดีมีความสุขความสบายเย็นอกเย็นใจไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่วุ่นไม่วายพุทโธ ใจเบิกบานสบายนี่ละ นำความสุขความเจริญให้ในปัจจุบันในเบื้องหน้าเรามานี้ก็ต้องการความสุขความสบายต้องการความสุขความเจริญถ้าจิตของเราเป็นอย่างนี้แล้ว สันทิฏฐิโก เราก็รู้เองเห็นเองนี่เป็นอย่างนี้ ถ้าจิตของเราไม่ดีแล้วเป็นยังไง จิตไม่สงบจิตไม่ดีวุ่นวายทะเยอทะยานดิ้นรน จิตไม่ดีร้ายทุกข์ยากเดือดร้อน วุ่นวายทุกข์ยากลำบากให้หนักให้หน่วงให้ง่วงให้เหงาให้มืดให้มัววุ่นวาย นี่นำสัตว์ทั้งหลายตกทุกข์ได้ยากในปัจจุบันในเบื้องหน้า เมื่อจิตเป็นเช่นนี้แล้วประเทศชาติของเรา ก็วุ่นวาย ไม่ใช่อื่นเป็น ไม่ใช่อื่นวุ่นวาย ดวงใจของเรานี่วุ่นวาย วัดดูที่จะกว้างขวางอะไรบุตรภรรยาสามีรักกัน บิดามารดาญาติพี่น้องรักกัน ถ้าจิตไม่ดีแล้วมันเกิดทะเลาะกันนั่นวัดดูที่ ถ้าจิตดีแล้วมันไม่ทะเลาะกัน ดูว่าไง เพ่งลองดูที่จริงหรือไม่จริงนะ อ้าว เห็นดูที่ อยากร่ำอยากรวยอยากสวยอย่างคนทำไมมันไม่รวย อยากรวยบางคน ทำไมมันไม่รวย นะ ทำไมเงินเดือนก็ไม่ขึ้น ทำไมยศมันไม่ขึ้น เพราะเหตุใดดูสิ มันไม่ขึ้นเพราะจิตเราไม่ดี จิตเราไม่ดีเราไม่ได้สร้างคุณงามความดีไว้ในปัจจุบันในเบื้องหน้า จิตไม่ดีทุกข์ยากลำบากอดอยาก นะอันนี้จิตดวงนี้นำให้เราได้ทุกข์ได้ยากทำอะไรมันไม่ขึ้น ทำมันไม่รวย มันรวยเป็นไงจิตดีมีความสุขความสบายเนี่ย อันนี้นำให้ความสุขความเจริญให้ในปัจจุบันในเบื้องหน้าเอาตอนนี้ไปจะมาอธิบายและมาอธิบายอยู่อย่างนี้มันก็ ไม่มีที่สิ้นสุดสรุปหัวข้อแล้วก็รวมลงคือกายกับใจเท่านี้เอาเพ่งดู อธิบายดีชั่วทางภายในภายนอก ให้รู้แล้วตอนนี้ไปโอปนายิโกจริงหรือไม่จริง ให้พากันเพ่ง ดูมันคล่องตรงไหนมันคาตรงไหนไม่ดีตรงไหน ให้พากันเพ่งดูอยู่ตรงนั้น อย่าส่งไปหน้ามาหลังทางซ้ายทางขวาข้างบนข้างล่าง ให้ตั้ง สัมภะทำกลางที่รู้อยู่นั้น นี่ละ มันเป็นยังไง เราค่อยแก้ไขตรงนั้น ค่อยสำลักตรงนั้น นั่นนี่จะว่าเล่งดู ไม่ได้ดูอื่นดูจิตของเรา ดูภพของเรา ดูที่พึ่งของเรา ไม่ใช่อื่นดูไกล นะเนี่ยให้ดูให้รู้จัก ที่พึ่งดีหรือไม่ดีต้องรู้จักตรงนี้จงสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติรู้เองเห็นเองถ้าเราไม่รู้คนอื่นจะบอกมันก็ไม่รู้ นี่ข้อปฏิบัติเป็นอย่างนี้ ได้ยินเสียงอะไรก็ตามต่อไปให้สัญญาไว้ว่าสิ่งนั้นไม่มีอันตรายแล้วเราไม่ต้องเดือดร้อน ทำจิตของเราและจะมาอธิบายต่อไปจะสงบ ต่างคนต่างสงบ วางให้สบาย สบาย เราอยากได้ความสุขความสบายจะได้เป็นบุญวาสนาของเรา จะได้เป็นนิสัยของเรา มันพ้นทุกข์ เราทั้งหลายอยากพ้นทุกข์ ก็ดูที่ มันพ้นทุกข์ก็คือจิตเราไม่ทุกข์ จิตเราไม่ทุกข์มันก็พ้นทุกข์มันไม่ทุกข์พ้นกลางฟ้าอากาศ ดูเอา มันยังทุกข์อยู่มันก็ไม่พ้นทุกข์นี่แหละเราทำบุญทำกุศลเรียกว่าติปฏิบูชาประเสริฐแท้ เข้าถึงวินัย เข้าถึงพุทธศาสนา ถึงสั้นศาสนา เมื่อทำอย่างนี้ ไม่ถึงยังไงแล้วจะมาบอกแล้วในเบื้องต้น ท่านบัญญัติลงที่นี้ เรื่องกายกับใจเท่านี้อ้าวเพ่งดู การที่ทำกุศลได้ 2-3 วันมาแล้ว เป็นยังไงจิตของเราทำมาระยะเนี้ย ต่อไปให้พากันรู้จัก ความสงบ ของประเทศชาติ และความสุขความเจริญของพวกเรา ในปัจจุบันในเบื้องหน้า และที่อยู่ของเรา ในปัจจุบันและเบื้องหน้า นี่ให้พากันนั่งดู เมื่อนั่งดูเราเป็นยังไงล่ะ ที่พึ่งของเราที่อยู่ของเรา ให้มันรู้จักไว้ ถ้าจิตของเราสงบคืออธิบายให้ฟังแล้วจิตเราสงบมีความสุขความสบายเย็นอกเย็นใจ ไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่วุ่นไม่วายพุทโธนี่เป็น สรณะที่พึ่งเราพุทโธเป็นผู้เบิกบาน สว่างสวัยแล้ว มีนำความสุขความเจริญให้ในประเทศชาติ นี่เรื่องเป็นแน่สมเด็จท่านก็ต้องการ ประเทศชาติและตนของตนและ มนุษย์ทั้งหลายเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งนั้น และต้องการความสุขและต้องการความเจริญและต้องการให้ความพ้นทุกข์ ชักชวนพวกเรา ให้ได้เป็นบุญเป็นกุศลบุญนั่นคือความสุขบุญคือความสบาย นี่เราท่านทั้งหลายมานี้ก็ต้องการความสุขและความสบาย ไม่ใช่อื่นไกล นั่งดูแล้วมันสุขไหม มันสบายไหม นี่ละให้พึงรู้พึงเข้าใจ เมื่อจิตของเรามีความสุขความสบายแล้วการงานของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สบายไปหมด ตลอดประเทศชาติ เทวบุตรเทวดาพระอินทร์พระพรหมดินฟ้าอากาศ ก็ต้องรักษามนุษย์ทั้งหลายนั่นแหละพระธรรมทั้งหลายอย่าง ท่านบอกไว้แล้ว ธัมโมเวคติธรรมาจาริง สัตว์อาศัยถึงธรรมธรรมอาศัยถึงสัตว์ ถ้าสัตว์ปฏิบัติธรรมดี ท่านก็นำความดีให้แก่พวกเรา มิใช่อื่นไกลใครจะแต่งอะไรเป็น เมื่อตัวของพวกเรานี้ ตาหูจมูกเหล่านี้ใครแต่งได้ แต่งไม่ได้ แล้วแต่พระธรรมเป็นแต่งให้ เรื่องแต่งั้นถ้าเราปฏิบัติดีประพฤติดีเราทำดีแล้วก็นำคุณงามความดีให้นำความสุขความเจริญให้ มันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราปฏิบัติไม่ดีทำไม่ดีแล้วก็นำไม่ดีในปัจจุบันในเบื้องหน้านี่ละบุญวาสนาที่เราได้ทำอย่างนี้เรียกปฏิบูชา บูชาอย่างเลิศอย่างประเสริฐแท้ พระพุทธเจ้าทำบุญกุศล ให้ทานมานับอสงไขยท่านก็ไม่ได้สำเร็จมรรคผลต่อเมื่อท่านนั่งสมาธิเหมือนกับเรานั่งนี่แหละ ท่านจะได้สำเร็จมรรคผลเพราะฉะนั้นฉันจึงสอนไว้ ให้พากันมันนั่งทุกวันให้เขาวัดทุกวันประพฤติทุกวันอธิบายฟังแล้ว มันขัดข้องตรงไหนมันไม่ดีตรงไหน เราต้องแก้ไขตรงนั้นนี่ละให้พากันในเพิ่งรู้เพิ่งเข้าใจ ว่าใจเราไม่อยู่ บางคนใจไม่อยู่ มันไปอยู่ไหนยังว่าไม่อยู่ แท้ที่จริงใจเราอยู่มาตั้งแต่เกิดมา คือว่าใจไม่อยู่นั่นความหลงจากอวิชชา มันหลง นี่เราต้องนั่งดูความไม่อยู่นี่แหละมันไปก่อภพ ไหนแล้วภเวภวาสัมภวันติ มันเที่ยวต่อภพน้อยน้อยใหญ่ๆอยู่นั่นเราต้องนั่งดูมัน ภพนั้นเป็นกุศลหรืออกุศล เราจะรู้ได้ยังไงกุศลก็คือ